สวัสดีครับ วันนี้เราพาไปเยี่ยมบ้านลูกค้าถึงอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบ้านสไตล์ Modern Tropical นะครับ ของคุณโอ เลือกใช้พื้นไม้ HARO Hybrid AC6 รุ่น Granvia ครับ เข้าไปดูกันเลย สวัสดีครับอ่านี่เราก็มาอยู่กับอ่าคุณลูกค้านะครับ คุณโอนะครับ ที่เลือกใช้พื้นไม้ HARO สอบถามหน่อยครับว่าที่เลือกใช้ตัวนี้เพราะสาเหตุอะไรนะครับ
เออเพราะคิดว่ามีความคุ้มค่าในเรื่องของราคานะครับ แล้วก็เอ่อคุณภาพเราเองเราค่อนข้างที่จะมั่นใจ
ครับ
นะครับพอปรากฏว่าพอมาลองปูพื้นจริงๆเนี่ยมันถูกใจมากครับก็ก็เรียกว่าเต็มร้อยเลยครับ
ครับ อ๋อเรียบร้อย
ใช่ครับ
อ๋อขอบพระคุณ ตอนแรกเนี่ยจะใช้เป็นพื้นไม้สักใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพื้นนี้เพราะเพราะอะไรครับ
ใช่ใช่ครับ ไม้สักจริงๆก็คือราคาสูงมากครับแล้วก็บวกกับทางสถาปนิกที่ดูแลบ้านหลังนี้นะครับเขาก็แนะนำนะครับว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องไปลงทุนกับตรงนั้นเยอะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็พื้นไม้ตัวนี้เท่าที่เราเราได้ดูจากข้อมูลเนี่ยครับ มันก็จะมีความปลอดภัยในเรื่องของ มันจะไม่มีไอระเหยอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
อืมครับ
ใช่ครับ ก็เลย
อ๋อ
ค่อนข้างมั่นใจกับคุณภาพสินค้าแล้วก็ตัวสถาปนิกที่แนะนำนะครับ
ครับ อ๋อ แต่ปูแล้วแล้วสีโอเคเลยใช่ไหมครับ
ก็โอเคเลยครับถูกใจมากครับ
ครับแล้ว feeling ในการเดินนะครับ
feeling ในการเดินคิดว่าได้นะครับ ถือว่าถือว่าดีมากเลย
อืม อ๋อครับ
ครับ
โอเคได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ